เรื่องที่ประทับใจในตัวของกันและกัน มี
เฮ้ยฉันมีนะ
อะไรนะ
ฉันมี
ไหนพูดสิ
แกพูดก่อน
ไม่เอา
ของฉันมันเรื่องมันดีเกินไป
ไม่
ของฉันเรื่องมันดีเกินไปพูดเลย
ไม่เอาแกพูดก่อน
มีของฉันน่ะมีหรือเปล่าดี
ดีดี มันดีก็ต้องดี
ๆเรื่องที่ประทับใจเหรอมันมี จำได้ว่าเป็นการเจอครั้งที่สองกันครั้งที่สองเว้ย แล้วก็เหมือนแบบก็ก็คือตอนที่ไปดูหนังอะ แล้วเหมือนวันนั้นมิกใส่รองเท้าปะใส่รองเท้าแล้วมันรองเท้ามันกัดเท้าเว้ยเออ งงงงแต่วันนั้นงงแบบงงมากแล้วเลือดแบบ
แล้ว แล้ว
คือมิกอะเป็นคนใส่รองเท้าแล้วรองเท้ากัดแบบกัดบ่อยมากแล้วแล้วคู่นั้นแบบกัดจนแบบเลือดเลือดแบบ เลือดเลือดออกเยอะมากที่เท้าอะไรเงี้ย แล้วอยู่พี่เอิร์ธก็ทำหน้าตกใจเว้ย
แล้วไง
แล้วแล้วก็วิ่งวิ่งไปซื้อสกอตเทปให้เฉยเลย
แปะที่แปะเท้า
แล้ว เออเออวิ่งไปซื้อสกอตเทปให้อะไรเงี้ย แล้วมันมันพีคตรงไหนหรอปะแม่งจะถอดรองเท้าแล้วแปะให้เว้ยนี่ก็เฮ้ยพี่พี่ไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้นเดี๋ยวทำเอง จริง
ลงไปอะ
อะไรเออเกินไปคือตอนนั้นคืออะไรวะพี่อะไรขนาดนั้นนะ แต่แต่ก็ก็เออรู้สึกดีแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเองอะไรเงี้ย ครั้งแรกและครั้งเดียว ใครใครพูดอ่ะ
เรื่องที่ดีเราไม่ได้ ไม่แต่ ทุกคนใครๆก็กิน แอลกอฮอล์อะเออแค่นั้นแหละ
เออ
นั่นแหละ แต่ตอนนี้ไม่ได้กินแล้วไม่กินเลยไม่แตะเลย จริง แล้วทีนี้มันอ้วกใช่ไหม แล้ว อิมิกก็แหละ รูปหลังตบปับปับปับ